disiam คนวิจัยป่าครับ ครับเดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นสะพานไปให้ดูว่าข้างในเป็นอย่างไรนะครับ ไปดูกันเลยครับ นี่สะพานกวางทางซ้ายทางขวาครับอันนี้สะพานกวางหนองใหญ่ชุมพรไปดูกันครับ ครับพี่โอเคขอบคุณครับไม่เป็นไร โอเค นี่ครับเป็นสะพานแขวน ฝั่งซ้ายก็จะเป็นคลองชลประทานที่รอไว้เพื่อป้องกันน้ำท่วมจังหวัดชุมพรนะขวาเราไปดูกวางกันสักครู่เดี๋ยวจะเอาภาพมาให้ดูอีกทีหนึ่งครับตอนนี้เดินมาได้กลางสะพานแล้วนะครับเดี๋ยวก็ให้ดูว่าบรรยากาศรอบๆเป็นอย่างไรนี่ก็ฝั่งนู้นเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นกัน นะครับก็นี่ไปดูกวางตรงนี้ นี่ถ้าเห็นผ่านๆมีกวางอยู่ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ กำลังเดินข้ามไปฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวไปดู ไกลๆอยู่เป็นรูปปั้นมั่งเป็นกวางตัวจริงมั่งนะครับไปดู ครับอันนี้เราก็ให้ดูเราอยู่ฝั่งนี้นะครับที่มีสะพานแขวนข้ามมาแล้วทีนี้เราอยู่ทางด้านนี้ นี่มาครับมายืนรอแล้ว นะครับเดี๋ยวเราให้อาหารกวางกันครับผมอย่างที่เห็นนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ปลายอีกฝั่งหนึ่งซึ่งก็จะมีกวางเยอะมากเป็นแหล่งให้อาหารกวางตอนนี้ทาง อ่างเก็บน้ำหนองใหญ่นะครับเขาจะมีไฟล้านดวงอยู่นะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับวันนี้มีภารกิจไปไม่ได้ก็เอาไว้แค่นี้ให้ดูกวางเดี๋ยวไปดูให้เดี๋ยวเราไปให้อาหารกวางกันครับ ตัวนี้เขาสวยนะครับมีกวางเยอะเลย นี่เห็นภาพกว้างๆนะครับ นะครับสะพานไม้เคี่ยมมีกวาง เดี๋ยวเรา ส่งไปตา เดี๋ยวหันมา เดี๋ยว โอเค ส่วนนี้นะครับกวางก็นอนพักผ่อนในที่ร่มเดี๋ยวเราก็ให้อาหารไปแล้วก็ ไปดูกันมีปลา มีเป็ดให้อาหารปลาด้วย ส่วนนี้เรากำลังจะเดินไปทางด้าน หลังนะครับที่ศาลาชมกวางหนองใหญ่แอดชุมพรแล้วก็เดี๋ยวไปดู ประวัติเรื่องกวางมีรายละเอียดให้ดูนิดหนึ่งเดี๋ยวครับเดี๋ยวพาไปดู ที่กันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นจุดที่ แอดกวางหนองใหญ่รูซ่านี่ครับความเป็นมานะครับลักษณะทั่วไปของกวางเป็นอย่างนี้ ควันกวางกีบ กระเพาะบริเวณ รายละเอียดมีให้นะครับมาดูมาเยี่ยมชมกันได้นะครับ หนองใหญ่แอดชุมพรนะครับตัวนี้ก็เป็น ส่วนของแก้มลิงจังหวัดชุมพรและก็เชื่อมต่อกับ กรม คลองชลประทานที่กันน้ำท่วมชุมพรนะครับจากโครงการพระราชดำริกันน้ำท่วมชุมพร ซึ่งก็เป็นแก้มลิงและจะทำเป็นสวนสาธารณะให้กับคนมาเยี่ยมชมได้ในหนองใหญ่นี้ซึ่งก็มีกวางมีอะไรอย่างที่รับชมกันแล้วนะครับ นะครับไม่ดูจุดที่เขามาให้อาหารปลากัน นะครับ นี่น้องเขาให้บริการในส่วนของอาหารปลาเข้ามา ซื้อหากันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ